หลอดต่อไปครับหลอดที่ห้าสิบเอ็ดครับเป็นผลงานของคิดโกศัลวัฒน์ครับหมายเลขสามสิบสี่ครับ ห้าหมื่น บาทครับ หมายเลขยี่สิบแปดครับ หกหมื่น บาทครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ เจ็ดหมื่น บาทครับหมายเลขสามสิบสี่ครับ แปดหมื่น บาทครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ เก้าหมื่น บาทครับ เก้าหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ เก้าหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับ และ เก้าหมื่น บาทหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนับครั้งที่หมายเลขแปดสิบเก้าครับ หนึ่งแสน บาทครับ หมายเลขสามสิบสี่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับ หมายเลขสามสิบสี่ครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ หมายเลขห้าสิบแปดครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ เจ็ดสิบเจ็ดครับแสนหนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนับครั้งที่ สามครับยินดีด้วยครับกับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ